Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game ฮ่าฮ่าก็กลับกันมาแล้วนะครับในวันนี้ วันที่ลีกก็ใกล้จะระเบิดขึ้นแล้วนะครับ <laughs> สำหรับคนที่แบบว่าเออเก็บแรงเก็บพลังไว้รอตีลีกเหมือนผมเนี่ยผมก็เก็บแรงเก็บพลังไว้รอตีลีกนะครับ <laughs> ตอนนี้ลีกก็ได้ปรากฏข้อมูลขึ้นมาแล้วนะครับอ่าก็เป็นไดโนเสาร์กินพืชนะครับผมก็จะชื่อฟุคุซอรัสนะครับ น่าจะชื่อนี้นะ <laughs> ถ้าไม่ใช่ฟุคุก็ฟุกิอะ <laughs> เนี่ยแหละประมาณนี้แหละครับ อ่าพอผมเก็บเงินหน่อยนะครับ อืม วันว่างๆอย่างนี้เราก็จะจริงๆมันก็มีแพ็คอยู่สองแพ็คนะครับ แต่ผมคิดว่าผมไม่น่าตีสู้ได้นะ มันเก่งเหลือเกิน <laughs> ดูดิไม่น่าตีสู้ได้นะ มันเก่งเหลือเกินต้องเอาไว้ก่อนกันแล้วกันนะ เพราะว่าไดโนเสาร์ยังไม่ฟื้นอ่ะไหนๆก็ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็แนะนำไดโนเสาร์สักตัวก็แล้วกัน จะเอาเป็นใครดีวะ <laughs> นึกไม่ออกเลยนาทีนี้จะเอาเป็นใครดีวะที่มันจะหล่อเท่ไม่เกรียน เอาตัวนี้ก็แล้วกัน <laughs> STEGOSAURUS นะครับ อืม นะ ดูความเท่ของมันสักการ สเตโกจัง <laughs> เป็นไดโนเสาร์ที่ใช้ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ อืมไปไปดูร่างแรกของมันก่อนนะครับ โอ้โห เชื่องจัดๆ <laughs> อ่ะร่างแรกของมันก็เป็นสีเนื้อนะครับ ออกไปทาง ต้องเรียกยังไงดีอะน้ำตาลอ่อนๆ แล้วก็กระโดงข้างบนมันก็เป็นสีก็เนื้อชมพูชมพูอะ <laughs> เป็นไดโนเสาร์ที่แบบว่าประหลาดมากเลยนะ ในความคิดของผมนะหัวมันเล็กกระติดเดียวนะครับ ซึ่งหัวเนี่ยมันจะเล็กฝ่าหนามข้างหลังมันอีก <laughs> เออจริงๆว่าหัวมันเล็กจัดๆเลยนะครับ แต่สะโพกหลังนี่มันใหญ่มากๆเลยนะครับ ดูมันทำดิ <laughs> แต่ผมเข้าใจนะทำไมสะโพกหลังมันถึงใหญ่นะครับ เอาไว้บิดตัวแล้วฟาดหางนะครับเออร่างแรกก็มีประมาณนี้แหละ อ่ะร่างสองนะครับ มันก็เริ่มมีลวดลายขึ้นนะครับ เป็นลวดลายเหมือนเสือดาวเลยนะ ไม่ใช่เสือดาวสิเสือโคร่งดิ <laughs> แต่ว่าเอกลักษณ์ของมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ที่หางปลายหางของมันก็ยังมีหนามอยู่สี่อันอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีกระบังข้างบน ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามีกระบังข้างบนทำไม <laughs> เออโอ๊ยแต่ว่าไดโนเสาร์กินเนื้อก็กัดข้างบนไม่ได้ไง เออเพราะติดกระบังของมันนะ เออกระบังลม <laughs> เออมีโอ้โหแต่มันมีหลายคู่มากเลยนะ ตั้งแต่ของคอไปจนถึงไอ้นี่ แต่พวกจะได้กัดยากๆไงผมเดานะครับ อ่ะมาในร่างที่สามของมันนะครับ ขาของมันก็เป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับ แล้วตัวของมันก็เป็นสีเหลืองนะครับ <laughs> เป็นไดโนเสาร์กินพืชระดับ super rare ที่แบบว่าโคตรเชื่อง <laughs> อ่าลายมันก็กลายเป็นสีดำชัดเจน โอ้โหมันยกสองขาได้ด้วยอ่ะ ถ้าพูดกันตรงๆนะครับ <laughs> มันก็เริ่มโดดเด่นขึ้นนะครับ แต่หัวก็ยังเล็กเหมือนเดิมนะอ่ะไปร่างที่สี่ของมันนะครับ มันมีกระบังตรงจมูกด้วยอ่ะกับตรงเหนือตาด้วยนะครับโอ้โหแล้วมันมันมีไงเหมือนหูกระต่ายเลยเพิ่มขึ้นมาอีกสองอันนะครับ <laughs> แล้วไอ้ตรงนี้นะครับแทนที่มันจะมีสองแถวมันกลายเป็นสี่แถวไปแล้วนะครับบนหลังมันนะครับ <laughs> แล้วห่างล่ะ โอ้ยมีหนามเต็มไปหมดเลย <laughs> อ๋อที่ห่างมันก็มีหนามโผล่ขึ้นมาตรงกลางเพิ่มมาอีกนะครับอีกสองอันเป็นหกอันนะครับสองอันปะวะสองอันนะครับอืมบ้าจะจัดเลยสเตโก <laughs> อ่ะไปดูร่างสมบูรณ์มันหน่อยนะครับอืม โคตรเท่จัดเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ใช้ดีเลยนะในสาย super rare นะครับ <laughs> อ่ะไปดูค่าพลังรบของมันนะครับมันก็จะมีเลือดอยู่เก้าร้อยแปดสิบสองนะครับพลังโจมตีอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับมีพลังโจมตีไม่เยอะมากนะแต่เลือดก็แบบเรียกว่าก็เยอะพอสมควรนะในสาย super rare นะครับ <laughs> อ่ะไปดูร่างไฮบริดของมันนะครับมันสามารถไฮบริดกับใครได้เฮ้ยแต่ก่อนจะไปดูร่างไฮบริดต้องดูเงินกันดิอ่าอัตรา drop เงินมันอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาทต่อสามชั่วโมงนะครับผมว่าน้อยนะถ้าพูดกันตามตรงนะ สี่หมื่นหนึ่ง สี่หมื่นหนึ่ง เอ้ยแต่สามชั่วโมงเองนะมันก็ไม่น้อยเท่าไหร่นะเออถ้าพูดกันตามตรงนะอืม อ่ะไปดูร่าง ไฮบริดของมันนะมันสามารถไฮบริดกับใครได้นะอ่า STEGOSAURUS ก็สามารถไฮบริดกับไตรเซราทอปได้นะครับก็จะออกมาเป็นสเตโกเซราทอปนะครับ <laughs> เออก็เป็นเซราทอปที่มีหาง เหมือน STEGOSAURUS นะครับแล้วก็มีกระบังข้างบนด้วยโอเคไหนดูค่าพลังหน่อยเฮ้ยสามพันน่ะเลือดกับสี่สิบสองนะพลังโจมตีเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดนะโอ้โหพลังโจมตีเยอะเลยทีเดียวอัตรา drop เงินนี่สิเยอะจัดจัดหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันห้าสิบหกบาทนะครับต่อสามชั่วโมงโอ้โหเยอะมากเลยนะครับอืมก็จะเป็นการไฮบริดระดับเงินนะไปะวันนี้เราจะไปโชว์การต่อสู้ของมันนะครับดูซิว่ามันนี่จะแข็งแกร่งสักแค่ไหนนะครับ <laughs> อ่ะสำหรับการต่อสู้เดียวที่มันจะสามารถต่อสู้ได้นะครับ มา ก็ต้องมีอันนี้เท่านั้นนะครับ <laughs> พี วี พี นะครับซึ่งผมจะไม่เข้าอันอื่นเลยนอกจากอันนี้นะครับ เพราะอันนี้แหละที่ไม่เกลือ <laughs> ถ้าอันอื่นก็มีสิทธิ์เกลือสูงนะผมก็จะเอาเป็น อ่ากินเนื้อไปสักตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เอานี่แล้วก็เอานี่อ่าเอาฟางขนองไปนะครับแล้วก็ skill ก็เอา skill พื้นฐานไปก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องเอา skill ที่มันแบบว่าดุเดือดมากก็ได้นะครับเอาอันนี้ไปอันหนึ่งแล้วก็เอาอันนี้ แล้วก็เอาเอ้ยไหนๆเลือดเราก็เยอะแล้วอะนะ เอาเลือดให้มันเยอะๆ <laughs> ลดเลือดไปตรงกล้ามเนี่ยแล้วก็เพิ่มเลือดฝั่งเรานะครับอ่ะสิบแบงค์นะครับจัดไป <laughs> มาดูคู่ต่อสู้กันนะครับว่าจะเป็นใครนะเอา skill อะไรมั้งมั้งก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อ่ะแต่ผมเอาฟางคาบุโตะไปตัวหนึ่งนะครับมา ไม่แพ้ทางใครแน่ฟางคาบุโตะเออเออ มันก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะครับ ไม่ธรรมดาอยู่ เอ้ยลดเลือดฝั่งเราโอ้โหเลือดยิ่งน้อยอยู่แล้ว เพิ่ม damage ตัวนี้โอ้โหเป็นสี่ร้อยหกสิบ หกสิบเจ็ดนะครับแล้วก็โอ้โหเพิ่มเลือดทุกคนเลยชิบหายแล้วอ่ะเราเพิ่มเลือดฝั่งเรานะครับ <laughs> ดีนะ อีกสองตัวโอ้ยมันลดลดเลือดตัวต่อตัวนี่ว่าโอ้โหเลือดเยอะมากเลยอะชิบหายแล้ว โอ้โหคาบุโตะก็พลังโจมตีก็น้อยจัดๆเลยนะเนี่ยเอ้า อ๋อมันโจมตีผมก่อนผมลืม <laughs> ผมตกใจอ่ะมันโจมตีผมก่อนนะผมก็จะ มีสองร้อยเองป้องกันหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เหลือไว้หนึ่งนะ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก <laughs> มาเลย มันเปลี่ยนตัวไหมผมว่ามันมีสิทธิ์เปลี่ยนตัวนะครับ <laughs> เฮ้ยมันโจมตีหนึ่งเหลือไว้หนึ่งไม่ธรรมดานี่ ฉลาดพอตัวเลยนะครับอ่าผมก็จะป้องกันสองแล้วก็อ่า <laughs> ดูตัวสุดท้ายก่อน โอ้ตัวสุดท้ายมีสองร้อยสี่สิบสี่ตัวกลางน่ากลัวฝ่านะครับมา <laughs> ถ้าฉันตายแกจะโดนลดเลือดจะบอกให้ <laughs> กาโจมไหมล่ะ มาเลยสไปโนแรปเตอร์เปลี่ยนตัวนะครับ เอ้ยเปลี่ยนทำไมอ่ะ เปลี่ยนมาเพื่ออะไร ตายดีละเออไม่ตายเพราะว่าป้องกันได้ไงเรามันเก่งไง <laughs> พูดได้คำเดียวเลยว่าเรามันเก่งนะครับโอ้ยถ้าโจมตี ล้มได้นะเนี่ยจะบอกให้ เอ่อล้มมันเลยดีไหมเดี๋ยวเราขอดูเลือดพวกมันก่อนปีพันสองนะผมจะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ไปเลยเอาให้มันตายไม่เก็บมันแล้วสตงสแต็กอะไรไม่จำเป็น ชิบหายจะจัดเลย <laughs> ลืมไปว่าเราเปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับมันโจมตีผมสอง อุ้ยไม่เท่าไรไม่เท่าไร เอาสิ <laughs> มันต้องป้องกันสองอย่างแน่นอนนะครับโอ้ยเรามีเลือดเป็นพันไม่กลัว <laughs> ลดเลือดมันซะ โอเค แล้วก็ป้องกันหนึ่งป้องกันสองเหลือไปสองนะครับ อ้าวเอาสิ ต่างคนต่างรู้ใจกันสามหกเก้าตายแน่ <laughs> ตายชัวร์เลยนะครับคิดไว้ไม่น่ารอดนะครับมา โจ๊ะอ้าวอย่างนี้ก็รอดนะสิ <laughs> อ่าตะกี้มันโจมตีเราเท่าไหร่วะไม่ได้มองเลยนะครับผมก็จะ ป้องกันหนึ่งสองสามแล้วกันแล้วก็เก็บไว้สามนะครับ เออป้องกันสองไม่โจมตีหรอกอีหนู <laughs> มาเลยถ้าพลาดแล้วมึงตาย <laughs> มา ใส่ให้ถูกนะจ๊ะ <laughs> มาเลยสไปโนแรปเตอร์จีไม่กลัวนายหรอก โจมตีสามเหลือไม่หนึ่งอะไรทำอะไรไม่ได้ ฉันมีเจ็ดแล้ว <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจตายได้เลยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสาม สี่ห้าเลยเหรอ ไม่เป็นไรแล้วเก็บไว้สอง <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลย ไม่นะอุ้ยกระทืบพื้น ผมเพิ่งเคยเห็นท่าไม่ตายกันนี้ครั้งแรกเลยนะครับคาบุโตะ แจ๋วแจม <laughs> เฮ้ยลืมไปเลยอย่างนี้เราตาย เอ้ยตัวสุดท้ายไม่ได้ใช้ไม่ตายดิเงี้ย เอ้ยอย่าโจมสี่นะขอร้อง <laughs> อย่าโจมเอ้ยยังอยู่นึกว่าจะโจมสี่ซะแล้วโอเค <laughs> นึกว่าสเตโกกูจะไม่ได้ใช้ไม้ตายซะแล้วโจมตีสองก็พอเออ ไม่ใช่โจมตีสองป้องกันสองนะครับ <laughs> เรียกสแต็กมันซะหน่อยเออโจมตีสี่ผมตายนะครับโอเคเรียบร้อยโอคาบุโตะทำดีมากลูกวันนี้ลูกไม่ได้เป็นพระเอกมาแล้วครับพระเอกของเรา STEGOSAURUS <laughs> ลดเลือดไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยจัดการมัน STEGOSAURUS โอ้โหโหดไม่นะไปหนึ่งที วิธีเดียวพอเลยอะ ไม่พอได้ไงดูหนามซะก่อน <laughs> ชนะไปแล้วนะครับ ง่ายดายจัดๆ <laughs> เออเป็นผู้ชนะทำอะไรก็ได้นะครับอยากเปิดได้ไฮบริดสีทองสักใบก็แล้วกัน <laughs> เปิดตึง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 โอ้โห ไม่เกลือแล้วนะเนี่ย <laughs> นี่ขนาดไม่เกลือนะอ่ะพอดีฝ่านะครับอ่าทำคลิปสั้นๆนะทำคลิปยาวมานานแล้ว <laughs> เพื่อคนดูจะได้ดูกันง่ายๆไงอ่าถ้ามีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับอืมใครยังไม่รู้นะครับว่าอ่าลีกที่ระเบิดขึ้นคือตัวอะไรนะครับก็คือมันชื่ออะไรนะฟู ฟุคุฟุคุฟุคุซอรัสนะครับเป็นไดโนเสาร์กินพืชนะหน้าตามันก็จะคล้ายๆกับอืม ฟุคุอ่ะเดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับไม่รู้ว่าลงมาหรือยังนะครับ อ่ะผมค้นแล้วนะครับ store มันยังไม่ได้ลงมาใน store นะก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าหน้าตามันคล้ายๆอีกัวโนดอนนะครับ แล้วก็กึ่งกึ่งเอ็ดมอนโตซอรัสนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับเออถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่า